สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุมก.สงขลา AM หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
คนเฮาถ้าปอในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศกึดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณ บ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทปิงแก่เจ้า
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน รายการวิทยาลัยเพื่อชนบทนะที่มาพาท่านผู้ฟังทุกวัน อาทิตย์เวลาเที่ยงถึงเที่ยงคืนนะครับ รายการเราก็ได้ดำริ ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรุ่งเรืองบุญยรสนะครับ ท่านผม เอาเรื่องราวต่างๆที่ไปปะไปหันมานะฮะเวลาไปมีโอกาสได้ไปแอลที่ไหนไกลๆได้หันอย่างที่มันแบบเหมือนบ้านเราก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ช่วงสองสามปีที่ผ่านมานี้โควิดมัน ระบาดไปเลยบ่ได้ไปแอลไหนสักใดก็เลย เอาหมอกหันแถวบ้านเรา เอ่อหมอก หันตามยูทูบงอะไรอย่างเนี้ยนะครับ เอามา ดูว่าอันใดที่มันจะเป็นประโยชน์ก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ครับในช่วงนี้ ก็มีข่าวว่ามี ไอ้โควิดนะฮะ เริ่มระบาดใหม่เห็นกรรมอะไรอย่างในลักษณะนั้นนะหลายที่หลายทางอย่างเมืองจีนแต่นี่ก็ เอ่อ ปิดประเทศยังไม่ยอมเปิดสักเทื่อเลยนะฮะ ญี่ปุ่นก็เพิ่งเปิด มาได้บ่ครบเดือนตอนนี้ จะทำการ ปิดเห็นอะไรอย่างในลักษณะนั้นถ้าบ้านเรา ในช่วงลอยกระทงนี่ก็ถ้าจะมานักนะครับ หัน เอ่อ เดินคือช่วงหลังๆนี่คนเขาแบบกลัว โควิดสักกระไดนะ หน้ากากหน้าเกิกนี่ก็บอกค่อยใส่กันโดยเฉพาะยิ่งหมู่ที่ลุกทางอื่นมา ดังนั้นเขาคงจะเอาไอ้อย่างมามาแจกจ่าย ที่ทางบ้านเราพอสมควร ดังนั้นช่วงนี้ก็เลยคิดว่า เป็นไปได้นะฮะ หลีกเลี่ยง ที่จะไปในที่มีคนหลวงคนหลายนะครับ และก็ เป็นพันหนึ่งนะครับ ใส่หน้ากากนะครับทิ้งมาได้นะครับ ลาสามาได้นะครับเพราะว่า มัน มี เอ่อข่าวนะครับมีอะไรอย่างออกมา เอ่อเตือนมาอย่างก็ฟังฟังไว้นะครับ เอ่อเพราะว่าจะได้จะได้เขาปฏิบัติตัวมาจะดีนะในช่วง ที่ผ่านมานี่ก็ สงบพอสมควรนะครับในเรื่องของโควิดนะครับ และก็ที่สำคัญนะอย่างที่บอกผู้ผมเนี่ยนะครับว่า มีฟ้าทลายโจรติดบ้านไว้กันแล้วกันนะครับ อย่างน้อยๆ ไปซื้อจากร้านขายยามามาละไว้ที่บ้านนะฮะเวลาเป็นวัดเป็นไข้เป็นอย่าง ถ้าทาง บ่ค่อยดีจะได้ก็กินไปก่อนก็แล้วกันครับ แล้วก็ เอ่อถ้ามัน เอ่อสองสามวันก็ยังแบบดีขึ้นก็ ไปโรงพยาบาลนะครับ ก็คง เอ่อเป็นเรื่องที่น่าจะปฏิบัติจะอันนะครับ ครับในช่วง โควิดที่ผ่านมานี่นะครับ การค้าการขายการอย่างก็บอกค่อยอาราชใดนะครับ เอ่อก็ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดเราก็ เอ่อก็อย่างที่มันทำมาหากินง่ายๆนะครับ อย่าง ตอนนี้เราก็กำลังพัฒนาพ่อเห็ด ที่อาจารย์ดรอานนท์ เปลี่ยนชื่อจากเห็ดโคนเน่านะฮะมาเป็นเห็ดโคนน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็เพาะ อยู่สี่ห้าโหงนะครับ ตอนนี้ก็เห็ดก็ออกวันร้อยสองร้อยกิโล วันร้อยสองร้อยกิโลเออ ช่วงแรกๆนี่ ก็มาได้เอ่อมาได้คิดที่จะขายสดนะคิดว่าจะอบแห้งขายก็ได้นะครับ ก็ปรากฏว่าการซื้อ แห้งมันชะงักไปนะฮะ พอดีผู้รับซื้อรายใหญ่ เอ่อเพิ่งมีปัญหาเพิ่งหยุดไป เราก็เลยมีเห็ดแห้ง ค้างไว้เอ่อ คิดไว้ในช่วงแรกๆนี้ค่อนข้างนักนะครับ แล้วก็ตอนนี้ จะเอาไปขายเลยก็ ราคามัน เอ่อมันบ่ค่อยอะละเท่าใดนะฮะตอนแรก คิดว่าจะขายได้กิโลหนึ่ง ประมาณพันบาทนะครับ แต่ตอนนี้ เอ่อเตอกันขนาดเลยนะฮะเอ่อคนซื้อก็ดูจ้างซื้อนะครับ เอ่อเพราะว่ามัน เอ่อราคาถูกลงนักเขาก็เลยแบบให้ขายมันถูกนะฮะเขาก็เลยคิดว่า เราจะเอาไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ เพิ่มมูลค่าดีกว่านะครับตอนนี้ก็มีห้อมที่จะเอาไปใช้ ประโยชน์ได้หลายห้อมนะครับ หลักๆนะฮะคนที่เพิ่งซื้อเห็ดแห้งไปในช่วงแรกๆนี้ก็ จะเอาไปทำเครื่องสำอางนะเอาไปสกัดเอา หมูน้ำย่อยที่ห้องว่าแลคเคสนะครับ เอาไป เป็นเครื่องเป็นส่วนประกอบ ของ เครื่องสำอางนะครับ เนี่ยคือหน้าขาวนะครับหน้าใส ลดรอย ริ้วรอย นะกันหน้าเหี่ยวอย่างในลักษณะนั้นนะ ทำเป็นเครื่องสำอางได้นะครับ เอ่อเห็นอันหนึ่งที่น่าสนใจที่น่าจะมีตลาด ค่อนข้างใหญ่ก็คือแลคเคสนะครับน้ำย่อยตัวนี้ มันใช้ไปผสมอาหาร อาหารปูอาหารปลาอาหาร งัวอาหาร หมูอาหารไก่นะครับมันจะเพิ่มประสิทธิภาพ การใช้อาหารขึ้นไปนะครับ เอ่อ ก็เราก็คิดว่าถ้าทำในลักษณะนี้มันก็จะ สามารถที่จะพัฒนา ได้กว้างขวาง เราก็เลยเก็บเห็ดแห้งเอามา จะทำวิจัยต่อนะฮะคงจะเอาไปล่นไปที่ ส่วนหนึ่งนะฮะคงจะไปที่คณะเภสัชนะฮะ ไปหาอาจารย์ที่เป็นทำเครื่องสำอาง คือเป็นช่วยพัฒนา เอามาใช้ในเครื่องสำอางนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจก็คือพัฒนาเอาไปเป็น อาหารเสริม ในไก่นะครับ ในไก่ในหมูในสัตว์เลี้ยงนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้อาหาร ให้ดีขึ้นนะครับ และส่วน หนึ่งที่คิดว่าน่าจะพัฒนาต่อร่วมกับทางคณะเภสัชได้โดยก็ คงจะเอาไปใช้ เพราะว่า ในส่วนประกอบ สำคัญในเห็ดไอ เห็ดโคนเน่าก็ว่าเห็ดไอโคนน้อยเนี่ยนะครับ เอ่อมันมีงานวิจัยมีรายงานออกมาหลายอันที่น่าสนใจ เอ่อในจีนในเกาหลีในญี่ปุ่นในอเมริกาอย่างนี้นะครับ ว่ามัน สามารถเอ่อที่จะเอาไปใช้ ในเรื่อง ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับ ควบคุม ไอ้ความดัน อย่างโลหิตอย่างนี้ได้ นะครับรวมทั้ง เอ่อเอาไปใช้ในเรื่อง เอ่อลดความอ้วนอย่างนี้นี่ได้โดยดังนั้นในในเห็นส่วนก็น่าจะเอาไปพัฒนา ใช้เป็นอยู่เป็นยาได้นะครับ อันนี้เอ่อ เราก็เลยคิดว่า เห็ดแห้งที่เรามีในช่วงแรกๆมาขายแล้วนะครับ เอามา วิจัยเอามาพัฒนาเพื่อที่จะเป็น ผลิตภัณฑ์นะ เอ่อที่เพิ่มมูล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 ค่าต่อไปนะครับ แล้วก็คิดว่ามันจะได้ประโยชน์สำหรับคนที่เพาะเห็ด คนน้อยกับว่าเห็ดไอ้ถั่วเน่านี่ตัวนะครับ ในส่วนเห็ดสดนะครับ ในระยะแรกๆเขาก็มีปัญหา อยู่คงนะครับ เพราะว่าเห็ดไอ้ เห็ดถั่วเน่าเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเห็ดที่รู้จักกันใน ทางภาคเหนือนะครับทำมาเมินแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างเชียงใหม่ ลำพูนเชียงรายลำปางแพร่น่านอย่างนี้นะครับ สมัยก่อนนะครับปลูกถั่วเหลืองกับว่าถั่วเน่า หลังนาข้าวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมี เศษต้นมันใบมัน รวมทั้งฝักมัน ก็ หลักๆนะตอนที่ผมเป็นละอ่อนนะก็จะเอามา กองไว้ตามพื้นต้นไม้นะครับ แล้วก็ รดน้ำ เอาใบมะพร้าวปก ปกอยู่สักประมาณ เอ่อ สี่ห้าวันนะมันก็จะมีเห็ดออก เอ่อเห็ดเขาก็เอาไป เอ่อขายได้นะมีคนกินนะลำนะครับที่จริงมันเป็นเห็ดที่ลำลำกว่าเห็ด อย่างอื่นที่ มีขายอยู่นะลำกว่าเห็ดเฟืองลำกว่า เห็ดโคนแท้ๆนะครับ ลำกว่าเห็ดไอ้นางฟ้านางลมนะ เอามา ผัดกินกับไข่ก็ได้เอามาแอบก็ได้เอามาต้มยำก็ได้นะต้มยำ ใส่พริกข่าพริกดำนี่โอ้ลำนะครับ ก็ขายได้นะไอ้เห็ดสดตอนนี้เราขายได้กิโลหนึ่ง เอ่อถ้าขายที่หน้าฟาร์มเลยกิโลประมาณร้อยบาทนะครับ เอ่อขายปลีกก็ตั้งแต่ร้อยซาวขึ้นไปจนถึงสองร้อยบาท ก็เป็นเห็ดที่ ทำเงินได้ค่อนข้างดีนะฮะ เอ่อใครสนใจนะฮะที่จะเพาะที่จะปลูกที่จะ เพาะเห็ดตัวนี้ก็ ลองกายมาตั้ง เอ่อกายมาตั้งตะค่อยเหนือนะครับ เอ่อเรียกเอ่อ คลองชลประทานนะฮะเข้าเข้าจังหวัดตะค่อยเหนือ เอ่อเรียกคลองชลประทานขึ้นตั้งเหนือสัก น่าจะสักประมาณ บ่ถึงเกินกิโลนะฮะก็จะหันไอ้ที่มุง เอ่อสแลนดำนะครับ อยู่สี่ห้าหลังนะอันนั้นคือที่เขาเพาะเห็ด เอ่อเพาะเห็ดไอ้เนี่ยฮะเห็ดไอ้โคนน้อยกับเห็ดถั่วเน่านะครับ ก็จะไปดูว่าพืชว่าเพาะจะได้จะเอาไปทำห้องก็ เอ่อกายไปพอก็ได้นะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่ามันเป็น เป็น ตัวที่ทำเงินได้ค่อนข้างไวนะครับ ระยะเวลาการปลูกมันการเพาะมันก็ใช้เวลาสักประมาณเจ็ดวันสิบวันนี้เราก็มีผลผลิตออกมา ขายได้ละนะครับ ครับ อันนั้นก็คือกิจกรรมเราในช่วงนี้นะฮะ นอกเหนือจากนั้นนะครับตอนนี้ทางศูนย์เราก็ พยายามที่จะพัฒนาข้อเห็ดอย่างอื่นขึ้นมานะฮะ ตัวที่เรา มุ่งเป็นเป้าเลยส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นเห็ดที่มีราคานะครับ อย่างน้อยๆราคา เป็นพันขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังสนใจเรื่องเห็ดหูทองนะครับ อันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็กิโลเป็นพันนะครับ แล้วก็ ก็จะมีเห็ดตัวอื่นนะที่เรากำลัง ทดลองเพาะอยู่ก็จะมี เห็ดหมู เห็ดทัฟเฟิลนะทัฟเฟิลนี่ว่ากันกิโล กู้กันเอ่อเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับ แล้วก็จะมีเห็ดไอ เป็นตัวหนึ่งก็อันนี้ก็แปลงเป็นเห็ดที่แปลงเหมือนกันนะ เอ่อเห็ดไอ สนนะครับ เห็ดสนที่ พอดีเราได้ดอกเห็ด เอ่อซึ่งพอดีดรกิจินะ เอ่อเอา ไปแอลญี่ปุ่น ไทยก็ นะครับ ที่เรากำลังสนใจที่จะเพาะ เอาที่ว่าจะ เม็ดที่มันราคา ดีๆก็คือราคาแพงๆแต่ว่ามีสามข้อมีสามข้อคือ ซึ่ง ข้อของยังไม่ได้เชื่อนะครับ เราคิดว่า ดินของมันได้ มันจะเหนือคนทุกคนไปสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันขึ้นธรรมชาติได้นะครับ เราก็น่าจะ เรียนแบบธรรมชาติเพราะมันไม่เสียแล้วเกิดนั้นเลย ให้สนใจเป็นพิเศษมัน เอ่อว่าเฮ็ดไอ จะเป็นเฮ็ดอันนี้นะเฮ็ดไอ สม บางทีก็จะฮ้องว่าเฮ็ดผมแดงนะครับ อันนี้จะเป็นเฮ็ดที่ค่อนข้างจะมีราคาแพงนะครับ เจ้าที่สามรถกินะฮะที่ซึ่ง ซื้อลูกญี่ปุ่นมานะซึ่งซื้อมากล่องหนึ่งมีอยู่ สองดอก นะครับ ของดอก จ่ายเงินไปอยู่สัก เอ่อ สอง เอ่อคิดเป็นเงินไทยนี่นี่ที่เข้าใจว่าอยู่ที่ ไอ้สี่ห้าพันบาทนะดังนั้นดอกนี่จะสี่สองพันกว่านะ ก็คงมันมีเทคโนโลยีที่มันแพงกว่านี้ เท่าที่ดีนะครับ ก็ น่าสนใจนะครับ ตรงนี้แท้ๆส่วนใหญ่เนี่ยมันจะ ขึ้นตามเจ้าเข้าสมนะโดยเฉพาะอย่างนี้สม สมแดงนะสมแดง ไอ้ ไอ้ญี่ปุ่นในเกาหลีในจีนในเนี่ยนะซึ่ง จะไปเก็บกันตามเจ้าสมเหมือนกับเราไล่เก็บออกตาม เจ้าเหนียงเจ้าติงเจ้า ไม้ลังไม้อะไรอย่างนี้นะครับ เอ่อก็ตัวนี้มันจะเฉพาะเจาะจงที่ที่ไม้สม นะครับ เอ่อแล้วก็ ไอ้เห็ดตัวนี้ ถ้าสนใจนะสนใจที่ราคามันนะครับ ราคามันดีเดีดี อันนี้ได้เห็ดมาแล้วสักประมาณเดือนปลาย ตอนนี้เราก็เอามาแยกเชื้อนะครับ ปรากฏว่าแยกได้นะครับ อย่างไรได้นะครับ เอ่อก็เบื้องต้นเราก็สำเร็จในเรื่องของการ แยกเชื้อได้ละนะครับ ต่อไปเราก็จะพัฒนาวิธีเพาะให้มันออกดอกนะครับ แม้ว่าเราก็สามารถที่จะให้มันออกดอกได้นะ เราก็สามารถที่จะ คิดต้นใหญ่ เอ่อก็น่าจะเอามาทำยาทำอาหารทำอะไรได้นะครับ เพราะเหตุผลนี้มัน เป็นเหตุ ที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ แล้วก็กินกันนี่ เป็นอาหารพิเศษนะครับ มันก็จะมีคุณสมบัติพิเศษหลายๆอย่างก็คงจะเป็น ในลักษณะของสมุนไพรนะน่าจะมีอย่างที่ดีของภาคนะครับ ก็เป็นที่ผู้จักกินกันมา ว่าตั้งแต่ มีคนที่มาละนะครับ ก็ คิดว่า เราจะใช้เวลาพัฒนาที่มันออกเม็ดนี่ คงจะใช้เวลาสักเห็น กี่เดือนนะครับ ก็น่าจะเพาะได้ละนะ ถ้าเราเพาะได้แล้วก็คงคงโตนะครับ เพราะว่าเหตุนี้ความต้องการนะฮะ โดยเฉพาะญี่ปุ่นนะแต่ว่าจะมี เชฟในประเทศเองนะครับ ก็หลักๆแล้วที่ บริโภคในญี่ปุ่นก็นำเข้าจากจีนเป็นหลักนะครับ คนจีนเนี่ยเขาอยากไปจีนก็จะไปเนี่ย เป็นอยากจะส่งไปขายญี่ปุ่นขายเกาหลีอะไรในลักษณะนั้นนะครับ บ้านเรานี่ เอ่อมันจะน่าจะมีนะฮะในธรรมชาติเหมือนกัน บ้านเรากับใน ตามดอยตามเมืองเขาจะมีต้นกบเหมือนกันมันก็น่าจะเป็นต้น แต่ว่าตัวนี้เราบอกให้สนใจสักเท่าไหร่เพราะว่า เราที่จริงเป็นตัวนี้เราบุก นะครับ แต่ว่าในใน เอ่อในตำราในอะไรอย่างนี้ ก็มีการ กล่าวถึงนะฮะมีการเขียนไว้เอ่อ นะครับ พัฒนา ดินฟ้าอากาศ ที่ การ โลก น่าสนใจนะสำหรับในถุง แล้วก็เป็นเหตุผลนะครับข้าวโพดในช่วงนี้ มีคนส่งในข้าวโพดมาที่ทาง เยี่ยมเยียนหลายเจ้านะครับ เจ้าที่คง มีรัก เอง มี ทำไมนะครับ แล้วก็มี เพื่อนดรอานนท์คนหนึ่งดรภูชนะครับ ครับ มีหลายท่านนะครับก็มี ท่านในนั้นมีโอกาสไปต่างประเทศ หัน ก็ ที่มาที่มีมามาจาก ที่แยกเยอะนะครับ ตอนนี้ในในส่วนของข้าวโพดเองนะครับ ทางแยกเชื้อได้ จากหลายแหล่งละ ข้าวโพดครับข้าวโพดขาว ข้าวโพด ออสเตรเลีย ลูกตัง คูเวตลูกตังอิหร่านอะไรเงี้ยนะครับ ที่เราเนี่ย เอ่อ เราคิดว่า หลังจากที่ เขาก็จะนำมา เผยแพร่กันนะครับ ต่อไปนะครับ ครับ ถ้าจะได้จะได้ก่อน เอ่อการจะไปในเรื่องของการพ่อเจนก่อน จะมาต่อการพ่อ นะครับจะมาเป็น เป็นเป็นเป็นว่า เดี๋ยวสักสองร้อยสามร้อยกิโลเมตรจากสองสองร้อยสามร้อยบาทนะครับ เอ่อ เอ่อก็เป็นอยู่ครับ เอ่อ ก็พอได้ เรียน ข้อผมจะได้แบบ เลยเลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับของเราวันนี้ครับขอบคุณครับ